ใส่สวยใส่สบายจริงๆค่ะคุณขาเพราะฉะนั้นรายการสดวันนี้ใครดูอยู่ใครเห็นและอยากได้ไม่ว่าจะไซส์ไหนซื้อเลย
ค่ะรีบซื้อนะคะ
อืม
ดูไซส์อีกครั้งหนึ่งดีกว่านะคะหากว่ายังลังเลอยู่เนอะ
ค่ะ
รอบอกเนี่ยนะคะ ขยายหรือว่ายืดได้ถึง ห้าสิบสอง นิ้วเลย รอบเอวค่ะ ยืดได้ถึง ห้าสิบ นิ้ว ส่วนสะโพกค่ะ ห้าสิบสี่ นิ้ว
จริงๆเซตนี้นะพี่แอนซื้อไปเนี่ยเอาไปแบ่งกับแม่ได้เลยนะ
อืม ไม่ได้ส
แม่สั่งไปแล้วเซตที่แล้วคุณผู้ชมอันนั้นก็สวยแต่วันนี้ต้องบอกว่าลายใหม่สวยกว่าเดิมอีกสีแจ่มมากมีอยากจะได้สักเซตเอาไปแบ่งแบบให้แม่สักสี่ตัวให้เราสักสามตัวเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไซส์ไหนใส่ได้แบ่งกันใส่ได้
ิ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าซื้อไปใส่ไม่พอซื้อไปขายก็ได้นะคุณขายก็ได้กำไรเพราะราคาดีมากวันนี้เจ็ดชุดที่ได้ไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง
ลูกก็เหม็นถึกๆนะอี หนูอีเบิง ลูกก็เหม็นถึกสิตาย